หายใจเข้าลึกๆ คุณอยู่ในสถานการณ์ที่วุ่นวาย แต่คุณจะรอดไปได้ คุณแค่ต้องคิดถึงผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมด เริ่มกันเลย คุณอยากจะตกลงไปในน้ำที่มีปลาฉลามหรือจระเข้ ฉลามและจระเข้อาจมองคุณว่าเป็นเหยื่อและพยายามจับคุณ คุณมีความคล่องตัวในน้ำน้อยกว่าพวกมันมาก แต่ลองคิดดูตัวไหนจะมองว่าคุณเป็นอาหารของพวกมัน หลังจากดูหนังเรื่องจอ คุณอาจจะอยากเลือกจระเข้ จระเข้คิดว่ามนุษย์กินได้ แต่ฉลามไม่ได้มีการรับรู้แบบเดียวกัน นอกจากนั้นฉลามมักเข้าใจผิดว่ามนุษย์เป็นแมวน้ำและโจมตี แต่พวกมันไม่ชอบรสชาติของคุณหรอก มันจึงมีแนวโน้มที่จะกัดแค่ครั้งเดียว แทนที่จะกินคุณจนหมด หากมีใครมาช่วยคุณ คุณจะรอดได้ ถ้าได้รับความช่วยเหลือทางการแพทย์ทันเวลา ดังนั้นสำหรับฉลาม โอกาสรอดชีวิตมีน้อย แต่ในขณะเดียวกัน การเจอกับจระเข้ก็มีผลลัพธ์ที่น่ากลัวอย่างปฏิเสธไม่ได้ คุณอยากถูกฮักหรือวูล์ฟเวอรีนตามล่ามากกว่ากัน ถ้าคุณไปอยู่ในเส้นทางที่ฮักกำลังพุ่งเข้ามาหาคุณ แค่เสียงฝีเท้าที่สั่นสะเทือนโลกของเขา ก็ทำให้คุณกลัวจนหัวหดแล้ว การตัดสินใจเพียงเสี้ยววินาที คุณจะวิ่งไปในทิศทางตรงกันข้าม โดยอาศัยความคล่องตัวของคุณ เพื่อนำหน้าไปหนึ่งก้าว พลังดิบของฮักจะเล่นงานตัวเขาเอง กาล่าจะต้องแข่งกับเวลา และคุณต้องใช้ประโยชน์จากทุกข้อได้เปรียบ เพื่อหลบเลี่ยงยักษ์เขียวผู้ไม่หยุดยั้ง ถ้าหนีไม่ออก คุณอาจต้องยกมือยอมแพ้ บางทีอาจมีวิธีให้เหตุผลกับเขา คุณควรพยายามระงับความโกรธด้วยคำพูดที่รอบคอบ เพื่อเตือนให้เขานึกถึงความเป็นมนุษย์เหมือนกันของคุณ จากนั้นคุณสามารถเข้าถึงบรูซแบรนเนอร์ได้ สถานการณ์ที่สองคือวูล์ฟเวอรีนไล่ล่าคุณ ทีนี้ลองนึกภาพสิ่งมีชีวิตที่มีเล็บอะดามันเทียมตัวนี้ สัญชาตญาณของเขาอยู่ในระดับสูง และความมุ่งมั่นทำให้เขาพุ่งไปข้างหน้า คุณสามารถซ่อนตัวอยู่ในเงามืดได้ โดยใช้สติปัญญาของคุณ เพื่อเอาชนะประสาทสัมผัสที่เพิ่มขึ้นของวูล์ฟเวอรีน ด้วยการเคลื่อนไหวอย่างระมัดระวัง และจังหวะที่ควบคุมได้ คุณสามารถหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าโดยตรง โดยเลือกใช้กลยุทธ์ที่ซับซ้อน แต่เขาก็เก่งเรื่องนี้ที่สุด คุณอาจซ่อนตัวจากฮักได้ และคำถามก็คือ เขาจะหาคุณเจอได้อย่างไร แต่สำหรับวูล์ฟเวอรีน คำถามคือเมื่อไหร่เขาจะพบคุณ คุณจะเลือกเป็นแวมไพร์หรือมนุษย์หมาป่า ความเป็นอมตะเป็นข้อดีอันดับต้นๆของการเป็นแวมไพร์ เมื่อมีอายุยืนขึ้น คุณจะมีโอกาสในการสั่งสมความรู้ ทักษะและประสบการณ์ และโบนัสคือความรู้สึกที่เฉียบคมขึ้น พลังในการโน้มน้าวความคิดและการกระทำของผู้อื่น ซึ่งแวมไพร์บางตัวมีอยู่ อาจทำให้คุณได้เปรียบมากในสถานการณ์ต่างๆ แต่ก็มีข้อเสีย เช่นการแพ้แสงแดด การแยกตัว และการต้องกินเลือด แต่คุณสามารถไปที่ธนาคารเลือด และเป็นเพื่อนกับทั้งมนุษย์และความเป็นอมตะเพื่อรับมือกับความเหงาได้ตลอดเวลา ส่วนข้อดีของการเป็นมนุษย์หมาป่า คุณจะมีร่างกายที่แข็งแกร่ง ในคืนพระจันทร์เต็มดวง คุณจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลัง พร้อมความแข็งแกร่ง และความยืดหยุ่นที่เพิ่มขึ้น ถ้าเป็นมนุษย์หมาป่า แผลจะหายเร็วมาก และคุณจะได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ แต่ก็มีผลข้างเคียง การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว ซึ่งหมายความว่าคุณอาจทำร้ายคนที่คุณรัก หรือคนบริสุทธิ์ที่ไม่รู้เรื่องได้ ผลกระทบทางอารมณ์และจิตใจของการเปลี่ยนแปลงอาจจัดการได้ยาก คุณอาจมีปัญหาเรื่องอัตลักษณ์ เช่นเดียวกับแวมไพร์ คุณอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยว การรักษาความสัมพันธ์อาจเป็นเรื่องยาก เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นซ้ำๆ และไม่สามารถควบคุมได้ ท้ายที่สุดแล้ว ทางเลือกขึ้นอยู่กับความเป็นอมตะ ประสาทสัมผัสที่เพิ่มขึ้น และอำนาจเหนือจิตใจของผู้อื่น ถ้าติดอยู่กลางทะเล คุณจะฝากความหวังไว้กับเรือที่แล่นผ่าน หรือแพที่ต่อขึ้นเอง คุณถูกล้อมรอบด้วยมหาสมุทร เรือที่แล่นผ่านไปอาจเป็นโอกาสทองของคุณ แต่การได้เห็นเรือลำเล็กๆ ในทะเลอันกว้างใหญ่ ถือเป็นเรื่องท้าทาย การสร้างแพชั่วคราวโดยใช้สิ่งของที่มีอยู่ จะช่วยเพิ่มการมองเห็น และเพิ่มโอกาสให้คุณ เหมือนการส่งสัญญาณ เอส โอ เอส บนผิวน้ำ และคุณยังสามารถเข้าไปหาความช่วยเหลือได้โดยใช้แพนี้ ถ้าคุณมองเห็นบางสิ่งในระยะไกล นึกถึงทอมแฮงค์สในเรื่อง Castaway แต่มีโอกาสได้กลับบ้านมากกว่า ถ้าเจอกับพายุหิมะล่ะ คุณจะหมอบลงหรือฝ่าพายุไปขอความช่วยเหลือ หิมะกำลังกระหน่ำ และคุณก็หนาวเย็นไปถึงกระดูก การอยู่เฉยๆอาจรู้สึกปลอดภัย แต่ทีมกู้ภัยไม่สามารถติดต่อคุณได้ถ้าไม่พบคุณ และคุณจะแข็งตาย การเสี่ยงอย่างมีแผนและการมีทิศทางที่ชัดเจน จะช่วยเพิ่มโอกาสในการขอความช่วยเหลือ เตรียมพร้อม ทำตัวให้อบอุ่น และทำเครื่องหมายไปตามเส้นทางที่คุณเดิน ถ้าคุณไม่มีแผนและอุปกรณ์ให้หาที่พักก่อน หินถล่มกำลังพุ่งเข้ามาหาคุณ คุณจะวิ่งหนีลงเขาหรือซ่อนตัวหลังหินก้อนใหญ่ พื้นดินส่งเสียงดังอยู่ใต้ฝ่าเท้าคุณ และหินก็ไหลลงมาตามทางลาด คุณอาจรู้สึกว่าต้องวิ่งหนี แต่นั่นเป็นที่มาของอันตราย การวิ่งอาจทำให้คุณเจอเศษหินเล็กๆ และทำให้คุณอยู่ในอันตรายมากขึ้น หาที่กำบังหลังก้อนหิน มันจะเป็นเกราะป้องกันการกระแทกครั้งแรก และลดความเสี่ยงในการถูกโจมตี หาที่กำบังและเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการถูกโจมตี คุณอยู่ในใจกลางป่าลึก คุณจะเลือกเผชิญหน้ากับฝูงลิง หรืองูที่เหลืออยู่ ลิงจะมาอยู่รอบตัวคุณ ตาของมันจะจับจ้องอยู่ที่คุณ คุณอาจรู้สึกเหมือนเป็นฉากในหนังเรื่อง Planet of the Apes แต่ไพรเมทเหล่านี้มีความซุกซนมากกว่าน่ากลัว แน่นอนมันสามารถเอาขนมและอุปกรณ์ของคุณไปได้ แต่ไม่น่าจะเป็นอันตรายกับคุณ ในทางกลับกัน งูมีอันตรายมากกว่าเล็กน้อย งูบางตัวไม่เป็นอันตราย แต่บางตัวมีพิษร้ายแรง จนคุณต้องไปโรงพยาบาลในท้องถิ่น หรือเลวร้ายกว่านั้นได้ ในสถานการณ์นี้ คุณควรจะเน้นไปที่การจัดการกับลิง และปกป้องอุปกรณ์ของคุณ ขณะเดียวกันก็รักษาระยะห่างจากพวกมันให้ดี คุณอยากมีความแข็งแกร่งหรือความเร็วพิเศษมากกว่ากัน การมีความเร็วเป็นพิเศษนั้นน่าสนใจมาก แต่การใช้งานจริงอาจมีปัญหาสำคัญ โลกรอบตัวเราแทบจะไม่มีอะไรเหมาะกับคนที่เร็วมากๆเลย พื้นผิวเรียบตรงที่สามารถใช้ความเร็วสูงได้จริงๆนั้น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นถนน ซึ่งมักจะมีรถอยู่หนาแน่น ไอเดียในการใช้ความเร็วเป็นร้อยไมล์ต่อชั่วโมง เพียงเพื่อไปชนกับกำแพง รถยนต์ หรือต้นไม้อย่างกระทันหัน ฟังดูน่าจะเป็นสถานการณ์ที่น่ากลัว และส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ การมีความแข็งแกร่งเป็นพิเศษน่าจะเป็นตัวเลือกของคุณ มันใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ลองนึกภาพว่าคุณสามารถยกของหนักๆ เคลื่อนย้ายมันได้อย่างรวดเร็วและง่ายดาย งานที่อาจต้องใช้เวลานานและลำบากก็กลายเป็นเรื่องง่าย จัดเฟอร์นิเจอร์ใหม่ สบายมาก ยกของหนักๆ ได้เลย คุณจะทำสิ่งต่างๆเพิ่มขึ้นได้มากมาย นอกจากนี้ความแข็งแกร่งนี้จะเพิ่มความสามารถให้ร่างกายของคุณ เพิ่มความอดทนและความยืดหยุ่น การแข่งกีฬาและออกกำลังกายอาจเป็นเรื่องสนุก แต่พวกเขาอาจจะไม่ให้คุณเล่นด้วย เพราะมันจะถือว่าเป็นการโกง ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์แบบแบร์กริลส์ คุณกำลังหิวโหยและหลงทางอยู่ในป่า มีพืชที่ไม่คุ้นเคยอยู่รอบตัวคุณ คุณจะกินสิ่งที่คุณพบหรือรอความช่วยเหลือ ท้องของคุณคอยเตือนว่าความหิวไม่สามารถหยุดยั้งได้ แต่ก่อนที่คุณจะปลดปล่อยความเป็นแบร์กริลส์ออกมา คิดให้ดีก่อน การกินพืชที่ไม่รู้จักอาจเป็นอันตรายได้ บางชนิดอาจมีคุณค่าทางอาหาร แต่บางชนิดอาจเป็นพิษ ถ้าคุณสงสัยว่ามันกินได้หรือไม่ ให้เลิกสนใจและเดินต่อไป ไม่แน่เดี๋ยวคุณอาจจะเจอของที่คุณรู้จักก็ได้ คราวนี้คุณต้องหนีจากภูเขาไฟที่กำลังปะทุ คุณจะวิ่งหนีลงเขาหรือจะไปหลบบนที่สูงสูง ลาวาไหลเข้ามาหาคุณเหมือนแม่น้ำ และหัวใจของคุณก็เต้นรัว สัญชาตญาณของคุณคือการวิ่งหนี แต่การวิ่งหนีลงเขาอาจนำคุณไปสู่เส้นทางของลาวา คุณควรไปหลบบนที่สูง ว้าว คุณผ่านสถานการณ์ต่างๆที่ท้าทายมาได้แล้ว ซึ่งทดสอบความสามารถในการเอาชีวิตรอดของคุณ จำไว้ว่าความรู้ การตัดสินใจอย่างรอบคอบ และการทำความเข้าใจสภาพแวดล้อมของคุณ เป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุดในสถานการณ์เหล่านี้